คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่รอดจากโควิดมาทุกซีซั่น ถ้าใช่ผมขอเรียกคุณว่า super dodger การระบาดของโควิด-19 ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาทำให้ทั่วโลกเนี่ยมีทั้งผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตเป็นจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ และการระบาดในแต่ละครั้งก็จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นหลายระลอกด้วย ที่บ้านเราเรียกว่าหลายซีซั่นนะครับ แต่ละซีซั่นก็จะมีผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีการสำรวจตัวเลขล่าสุดประจำเดือนกันยายน พบว่าทั่วโลกครับมีผู้ที่ติดเชื้อโควิดมากถึง 618 ล้านคน แม้ว่าจะมีคนติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ยังมีคนบางกลุ่มที่พวกเขารอดมาได้ทุกซีซั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าคนที่มีสัมผัสเสี่ยงสูง ไปนอนไปใช้ชีวิตร่วมกับคนป่วย แต่คุณก็ยังรอดมาได้นะครับ ซึ่งทางนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า super dodger หรือถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือ คนที่สามารถหลีกเลี่ยงการติดเชื้อได้แบบขั้นเทพสุดๆ จากการศึกษาที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์เขาได้วิเคราะห์เหตุผลเอาไว้ 2 ข้อครับว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงรอดมาได้ทุกซีซั่นเหตุผลข้อที่1นะครับเป็นไปได้ที่คนกลุ่มนี้เขาเชื่อว่าเขาไม่ติดเชื้อทั้งที่เขาอาจจะติดเชื้อไปแล้วก็ได้ เพียงแต่ว่ามันไม่แสดงอาการออกมาเท่านั้นเอง ซึ่งเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับและเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของพันธุกรรมครับพูดง่ายๆก็คือว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีภูมิต้านทานที่ค่อนข้างสูง พอไวรัสมันเข้ามาภูมิต้านทานสามารถที่จะจัดการกับเจ้าไวรัสโควิด-19 ไม่ให้มันแพร่เข้ามาในร่างกายของเขาได้นั่นเองครับ ซึ่งใครที่สามารถรอดมาได้ทุกซีซั่นแล้วก็เป็น super dodger เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องมาเผชิญกับการเป็น long covid นั่นเอง ดูแลตัวเองให้ดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ใครที่เป็น super dodger คอมเมนต์บอกหน่อยครับ